สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสวนเกษตรบ่าวนนท์ Channel คือเก่านะครับพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้มีหน่อกล้วย มาอัปเดตหน่อกล้วยนะครับ กล้วยมงคลนะครับพี่น้อง มีอยู่ 3 ชนิด อยู่สวนเกษตรบ่าวนนท์ก็เลยสิเอามาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้รู้จักกันเพิ่มมากขึ้นนะครับพี่น้อง ตอนนี้หน่อกำลังงามครับพี่น้อง บอกเลยตรงๆว่าหน่อกำลังงาม หน่อกำลังสวย กำลังแตกหน่อแตกกอ เหมาะที่จะพร้อมที่จะขยายพันธุ์นะครับ สนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ 0940299109 นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เด้อครับพี่น้องเด้อ โทรกันเข้ามาได้ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าหน่อเขาสิงาม หน่อเขาสิสวยปานใดครับผม ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นพันธุ์กล้วยนากเด้อ อันนี้เป็นพันธุ์กล้วยนากที่อยู่สวนบ่าวนนท์ที่พอได้จำหน่ายเนาะครับพี่น้อง พอได้แบ่งปันให้กับพี่กับน้องเฮา อันนี้ผมตัดหน่อเขาออก ก็แทงขึ้นใหม่เด้อครับ ตัดหน่อออกก็แทงขึ้นใหม่ กำลังสิงามครับพี่น้อง หน่องามๆครับผม เบิ่งต้นก็ดู อันนี้กล้วยสาวนะ ยังไม่ได้ตกเครือนะครับผม เป็นกล้วยสาวที่ยังบ่ทันได้ตกเครือนะครับ ก็เลยเอามาให้พี่น้องเขาเบิ่ง ก็คือตัดหน่อเขาออกนะครับ แตกหน่อ คล้ายๆว่าแตกหน่อแหละ เนี่ยครับ แตกหน่อหลายครับพี่น้องเบิ่ง ตัดแล้วก็เอาใส่โคนเข้าไปคือเก่าครับ เพื่อให้โคนเขาบ่แห้งเนาะ นี่แหละลักษณะของกล้วยนากเขาจะเป็นต้นสีแดงๆนะครับ แดงออกม่วงๆเด้อครับพี่น้อง ลักษณะใบเขาประมาณยาวจักเมตรหนึ่งนั่นล่ะครับ เนี่ยครับ ยาวจักเมตรหนึ่ง ความกว้างประมาณจักเกือบเมตรนะ ความกว้างอ่ะเกือบเมตรนะ ดูสินะครับ ความยาวประมาณจักเมตรเกือบ 2 เมตรเลยล่ะนะครับ อันนี้ผมตัดใบเขาออก เพราะว่ารถเขามาตัดยางมันเข้าออกลำบากนะครับ ก็เลยตัดยาง ตัดกิ่งใบเขาออกแน่นิดนึงนะครับ ลักษณะทรงพุ่มงามครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ตกเครือละ อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งนะ คืออยู่ที่สวนจะมี 3 สายพันธุ์ที่เด่นๆเนาะ ที่พอจะแบ่งปันกับเพื่อนๆได้ แล้วก็เป็นจุดขายของสวนนะครับพี่น้อง เป็นจุดขายของสวน แล้วเครือเขาก็ตัดไปแล้วบางต้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขยายอีกนะครับ กำลังขยายอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านก็มาซอยกันสนับสนุนอยู่ครับพี่น้อง ก็แบ่งปันกันไปเนาะครับนะ นี่ก็เป็นอีก นี่ชนิดแรกนะ เหลืองาช้างกับเทพนมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูงาช้างกันนะครับผม สำหรับกล้วยนากะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ส่วนมากนะครับ อยู่สวนนี่ก็สิจำหน่ายหน่อนะครับ สิแบ่งปันเรื่องหน่อ แล้วก็ในเรื่องของ กล้วยนะครับ ที่เขาตกเครือตกหยังแล้วก็ส่วนมากก็สิเป็นลูกค้าทางอินโด ฟิลิปปินส์ แล้วก็พม่านะครับพี่น้อง สามประเทศนี้เพิ่นมักกิน มักกินครับ เอาไปเท่าใดเพิ่นก็บ่พอครับ หวีละ 100 ก็ขายได้ครับพี่น้อง กล้วยนากเนาะ แต่เฮาก็ต้องเบิ่งมันสมเนื้อสมราคาเนาะครับ แล้วก็ผู้ที่เพิ่นเคยกินเพิ่นก็บ่ต่อนะครับพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ ก็ลูกค้าประจำก็เอาลดกันไป ทั้งลดทั้งแถมทั้งขายแหละครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูงาช้างกันต่อครับ มาต่อกันดูกล้วยงาช้างนะครับพี่น้อง อันนี้งาช้างก็ตัดต้นแม่เข้าไปแล้วนะครับ ตัดเครือเข้าไปแล้วนะครับ ต้นนี้สิมีอยู่ประมาณแปดลูก เขาสิออกมาเป็นหวีเดียวนะครับ แล้วก็หน่อก็ตัดไปแล้ว คือขุดไปแล้วประมาณสี่หน่อเนาะครับ ก็เอาไปแบ่งปันเพื่อน แล้วก็หน่อใหม่เขากำลังแตกขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นงาช้างนะครับ นี่เป็นกล้วยงาช้างนะครับ หน่อเขาสังเกตเบิ่งหน่อเขาสิงามนะครับพี่น้อง เห็นบ่ กำลังแตกหน่อแทงหน่อขึ้นมาเลยนะครับผม กะสิประมาณนี้แหละพี่น้อง สำหรับกล้วยงาช้าง ลูกเขาสิใหญ่ครับพี่น้อง หรือยิ่งเขาเป็น ถ้าเขาจะออกมาแค่เครือเดียวนะครับผม แล้วเขาก็ ถ้าเกิดเขาออกน้อย ถ้าเกิดเขาออกน้อย หมายถึงว่าออกน้อยลูกเนาะ ออกน้อยลูกก็ลูกยิ่งจะโตนะครับ ขวดเครื่องดื่ม 1.5 ลิตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะใหญ่ประมาณนั้น ไม่ได้โม้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ปลูกแล้วก็คงจะรู้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเขาเยอะเขาก็จะลูกไม่โต แต่ยังไงก็คือโตอะ โตแต่ว่าไม่โตแบบไม่ถึง 1.5 ลิตรอะ ขวดอะ แต่ก็ได้เยอะนะครับ ลูกละ อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่าโลเนาะ ไม่ต่ำกว่าโลหรือ 7-8 ขีดประมาณนี้นะครับ สำหรับกล้วยงาช้างนะครับผม ผมเอาไปขายเรื่องเทื่อกะ มันสิมีเพจ พวกเพจเพิ่นอัน ที่เอาไปขายส่งต่อนะครับ ที่เขาเอาไปทำเป็นกล้วยอะไรอะ กล้วยทอด กล้วยอะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะไปทอดแล้วเป็นกรอบๆอะครับ นั่นแหละ ก็จะมีทางเฟซเขาโทรมาสั่งอะไรประมาณนี้ ถ้ามีผมก็ส่งไปให้เขานะครับผม ผมก็สิส่งไปเรื่อยๆ ถ้ามีนะครับ ก็เป็นราคานะครับ ก็เป็นราคาอีก เป็นกล้วยที่เป็นราคา แต่ว่าที่เราส่งไปให้เขาก็จะเป็นกล้วยดิบนะครับ เขาจะเอากล้วยดิบนะ แล้วก็เอาไปทำเป็นกล้วย เอ้ย เอาไปทอดเป็นกล้วยไอ้ที่กินเล่นน่ะ ขบเคี้ยวนะครับ ของขบเคี้ยวอ่ะ นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยต้นหนึ่งเขาจะได้หน่อเยอะนะครับ ดูแล้ว ดูลักษณะเขาจะเหมือน เหมือนตีนช้างนะครับเขาจะใหญ่นะครับเขาจะออกหน่อตามนี้เห็นไหมหน่อเขาจะเยอะมากเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นแตกขึ้นแล้วก็นั่นก็จะแบ่งขุดหน่อตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยว หน่อใหม่เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย เมื่อวานก็ขุดแม่เขาไปแล้วแล้วก็เลยเอาไปขยายอีก เอาไปขยายโดยผมจะผ่าเป็น4 ซีก4ชิ้นนะครับแล้วก็เอาไป ถมดินเลย ขุดดินกลบไปเลยเดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาเราได้หน่อเยอะด้วยครับหน่อแทงขึ้นมาเขาก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ หน่อก็จะเยอะจะใหญ่ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู สุดท้ายกล้วยสุดท้ายก็คือกล้วยเทพพนมนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปตามเบิ่งกันครับพี่น้องไปครับสุดท้ายแล้วนี่คือหน่อกล้วย เทพพนมนะครับพี่น้องอันหน่อกล้วยเทพพนมมันก็ให้หน่อหลายกันเด้อครับแต่เพียงแต่ว่าอันนี้คือขุดไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับแล้วหน่อเล็กเขาก็แตกออกมาอีกสวยครับพี่น้องมึงดู ขนาดหน่อก็แตกเนี่ยเวลาเขาเอาไปปลูกเวลาเขาไปเพาะชำเขาก็จะเอาแบบนี้แหละครับมันสวย เนี่ยครับ สวย อันนี้ผมตัดหน่อเข้าไปรอบนึงแล้วนะรู้สึกโคนเขาจะใหญ่นะครับ ลองทำดูนะครับทุกคนนี่แหละคือหน่อกล้วยเทพพนมนะครับหน่อกำลังงามครับพี่น้องพอฝนกำลังตกเนาะฝนตกมาใส่นั่งก็ได้น้ำได้ ความชื้นนะครับพี่น้องถึงฝนไม่ตกเราก็รดน้ำให้อยู่แล้วนะครับเพราะเรารดเงาะรดทุเรียนเราก็จะรดให้อยู่แล้วอย่างนี้นะครับนี่เป็นหน่อขึ้นใหม่นะครับอันนี้เป็นหน่อรุ่นพี่นะครับกำลังติดตกเครือนะครับพี่น้องเนี่ยเขาก็ให้หน่อออกมาแล้วนะครับ เนี่ยรอยแบบนี้คือรอยที่ขุดนะครับขุดหน่อ หมู่เพิ่นอยากได้ก็แบ่งปันกันไปนะครับพี่น้อง ยังมีหน่ออีกหลายอยู่เด้อครับพี่น้องเห็นบ่ อันนี้คือผมจะพยายามแยกเขาออกไปให้เยอะที่สุดนะครับ จะไม่ให้เขาชิดกัน นะครับ ต้นพุ่นกะนักเครือจนว่าล่มเห็นบ่พี่น้องก็เลยไม่ได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไม้ค้ำนะ นี่แหละครับหน่อกล้วย ทั้งหมด3 สายพันธุ์นะครับอยู่สวนจริงๆแล้วมันก็มีสายพันธุ์อื่นๆอีกเยอะแยะนะครับแต่ว่าในคลิปนี้กล่าวถึง3สายพันธุ์นี่ก่อนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวสายพันธุ์อื่นเราจังไปว่ากันใหม่ จริงๆแล้วมีเยอะครับผม เนาะแต่หน่อเนี่ยปีนี้มีเยอะครับถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาที่สวนเกษตร บ่าวนนท์ Channel ได้นะครับผม 0940299109 อันนี้เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์หรือ Messenger ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 0940299109 นะครับผม มีตลอดครับผม ราคายุติธรรมนะครับพี่น้องบ่แพงครับพี่น้องบ่แพง นะแบ่งปันกันไปปลูกเนาะ ก็มันเป็นกล้วยมงคลนะครับมันก็จะขายได้อยู่ตลอดแต่ว่าบางลูกค้าบางรายที่ซื้อไปแล้วก็บอกว่าไม่เกิดผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคือจริงๆอ่ะ กล้วยเขาก็ชอบน้ำเหมือนกันนะครับยังไงก็ให้น้ำเขาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าปลูกแล้วปลูกเลยนะครับผมยิ่งหน้าแล้งเนาะช่วงตั้งแต่ มกรากุมภามีนาเมษาไปเนี่ยโอ้ยพี่น้อง ฝนไม่ตกเลยเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการน้ำก็ต้องให้น้ำเขาด้วยนะครับผม อันนี้ก็ หดประจำนะครับพี่น้องบางทีก็3มื้อบางทีก็6มื้อแล้วแต่เนาะแล้วแต่เฮาเบิ่งความชื้นของกล้วยของดินเนาะครับพี่น้องมันก็แล้วแต่เพราะว่าทุเรียนนี่3มื้อหดอยู่แล้วเนาะครับมันก็เป็นตามสเต็ปเฮาก็หดพอได้สาดได้เฮาก็สาดไปจังซี่นะครับพี่น้องนี่แหละ หน่อเยอะอันนี้เป็นแค่บางส่วนนะถ่ายให้ดูแค่บางส่วนจริงๆมันมีผมมีหน่ออีกเยอะครับผม แล้วปีนี้ก็มีโครงการที่จะขยายอีกเพราะว่าผมเอา สวนยางออกไปแล้วนะครับผมก็จะขยายพวกกล้วยนากกล้วยงาช้างนะครับแล้วก็กล้วยเทพนมก็จะขยายต่อไปพวกกล้วยหอมกล้วยอะไรพวกนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกล้วยหักมุกนะครับก็เป็นกล้วยที่ตลาดต้องการนะครับพี่น้องก็สิขยายคือกันนะครับพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้คลิปกล้วยมงคล3ชนิดนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาว่ากันต่อจังได้ก็ฝาก เป็นแรงเชียร์แรงใจให้สวนเกษตรบ่าวนนท์เด้อครับเด้อนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่เนาะครับผมจังใดก็ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกันแน่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ